สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับ รายการ I Love Math นะครับ อี พี ที่ ห้าสิบสี่ นะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาขึ้นบทใหม่นะครับ เป็นบทที่ แปด ครับ เรื่องปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะครับ แต่ว่านะครับเรื่องของวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะครับ เป็นเรื่องของรูปเรขาคณิต สอง มิติ แล้วก็ สาม มิตินั่นเองครับ ก่อนอื่นนะครับมาทบทวนกันดีกว่านะครับ ว่ารูปเรขาคณิตนะครับ มีกี่มิติและก็มีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับที่เรียนอาจจะเคยเห็นผ่านๆตามมานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ รูปเรขาคณิต หนึ่ง มิตินะครับ หนึ่งมิติก็จะมีจุดครับ จุดนะครับ อันนี้คือส่วนของเส้นตรงนะครับ สีเขียวนะครับ เรียกว่าส่วนของเส้นตรงครับ สีเหลืองนะครับ มีลูกศรสอง สอง สองหัว สองหัว เรียกว่าเส้นตรงเฉยๆครับ ถ้าไม่มีลูกศรเลยคือส่วนของเส้นตรง ถ้ามีลูกศรสองหัวเรียกว่าเส้นตรงครับ แล้วก็สุดท้ายลูกศรหัวเดียวคือรังสีครับ ทำไมเขาถึงเรียกว่าหนึ่งมิติใช่ไหมครับหนึ่งมิตินะครับ จะบอกข้อมูลเพียงหนึ่งอย่างนะครับ เช่นจุดบอกแค่ตำแหน่งอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนเส้นอีกสามเส้นนี้บอกอะไรบอกความยาวครับ บอกแค่อย่างเดียวเขาจะเรียกว่าเป็นหนึ่งมิตินะครับ ต่อมาครับ รูปเรขาคณิตสองมิติครับ มีรูปดังนี้เลยนะครับ จริงๆอันนี้แค่ตัวอย่างครับ จริงๆมีเยอะมากเลย อันแรกก็คือวงกลมนะครับ รูปวงกลมนะครับ สีเหลืองนี่คือรูปสี่เหลี่ยมนะครับ สีแดงๆส้มๆนี่คือรูปห้าเหลี่ยม ชมพูนะครับ รูปสามเหลี่ยมครับ แล้วก็สีเขียวคือรูปหกเหลี่ยมครับ มันจะมีคำว่ารูปขึ้นต้นเสมอเลยเนาะ สองมิติบอกอะไรบ้างนะครับ นักเรียนไปดู สี่เหลี่ยมก็ได้ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มันมี สี่เหลี่ยมมุมฉากแล้วกัน มันมีด้านกว้างกับด้านยาวเนาะ แสดงว่าสองมิติก็บอกข้อมูลสองชนิดครับ ก็จะมีความกว้างกับความยาวนั่นเองนะครับ สองมิติบอกข้อมูลสองอย่างคือความกว้างกับความยาวครับ สุดท้ายครับสามมิตินะครับสามมิติ มีอะไรบ้างนะครับ ตามนี้เลยนะครับอ่าอันแรกนะครับ มันจะเป็นเหมือนลูกบอลเนาะเขาเรียกว่าทรงกลมครับ ต่อมานะครับเป็นกล่องกล่องสีฟ้าๆใช่ไหมครับ กล่องอันนี้เราจะเรียกว่าปริซึมไม่ก็ลูกบาศก์นะครับ ปริซึมหรือลูกบาศก์ก็ได้นะครับ อันต่อมาชมพูนะครับคือ อะไรนะทรงกระบอกครับ ทรงกระบอก ทรงกระบอกก็เหมือนกับกระป๋องปลากระป๋องอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะต่อไปครับพีระมิดครับสีเหลืองครับ พีระมิดแล้วก็สุดท้ายสีเขียวๆนี่คือกรวยนะครับ กรวยก็จะมีลักษณะเหมือนหมวก นะครับโคนไอติมไม่ก็หมวกซันตาคลอสหมวกอะไรนะหมวกปีใหม่อะไรอย่างนี้เนาะเรียกว่ากรวยนะครับ สามมิติบอกอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับบอกเหมือนสองมิติเลยก็คือบอกกว้างกับยาวแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นสองมิติมันจะแบนๆใช่ไหมครับอยู่ราบอยู่กับพื้นเลยแต่ถ้าเป็นสามมิติมันบอกความสูงไม่ก็ความลึกครับมันก็กลายเป็นรูปทรงขึ้นมาให้เราจับต้องได้ใช่ไหมครับเขาเรียกว่ารูปเรขาคณิตสามมิตินั่นเองครับอันสุดท้ายขวามือสุดนะครับก็ประมาณนี้เนาะทบทวนอีกรอบนึงนะครับจุด กับเส้นตรงพวกนี้นะครับเป็นหนึ่งมิติบอกแค่ตำแหน่งไม่ก็บอกแค่ความยาวอย่างเดียวเท่านั้นนะครับต่อมาครับสองมิติก็จะบอกกว้างกับยาวนะครับก็จะเป็นรูปแบนๆนะครับ ต่อมานะครับรูปทรงที่จับต้องได้นะครับมีสามมิตินะครับจะบอกความกว้างความยาวแล้วก็ความสูงนะครับหรือความลึกนะครับสูงกับลึกนี่คืออันเดียวกันนะ ประมาณนี้นะครับ ภาพต่อไปนี้นะครับแสดงรูปเรขาคณิตสองมิติหรือสามมิติแล้วก็มีชื่อว่าอย่างไรนะครับ รูปแรกเลยนะครับอันนี้เป็นกี่มิติครับนักเรียน รูปแรกนี้เป็นสองมิติครับ ชื่อของมันก็คือรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ รูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอะไรเนี่ย คล้ายๆกับผืนผ้าเลยเนาะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับอันที่สองนะครับกี่เหลี่ยมนับนักเรียนนับเหลี่ยมดูนะครับอันนี้ก็เป็นสองมิติเช่นเดียวกันนะครับ ชื่อว่ารูปนะครับสี่เหลี่ยมรูปว่าวครับ สี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ อันต่อมานะครับอันนี้สองมิติเหมือนกันนะครับ ก็คือรูปวงกลม นะครับ ต่อมาครับอันนี้ก็สองมิติครับ รูปสามเหลี่ยมครับ ต่อมาครับ อันนี้นะครับก็เป็นสองมิติเช่นเดียวกันครับมีกว้างกับยาวเนาะก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ สี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับอันนี้ก็เป็นสองมิติเช่นเดียวกันนะครับ เป็นรูปวงรีนะครับรูปวงรีนะครับผม หน้าต่อมาเช่นเดียวกันนะครับเขาถามว่าเป็นสองหรือเป็นสามมิติแล้วก็มีชื่อว่าอย่างไรนะครับ ทั้งหกรูปนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับมีทั้งความความกว้างความยาวแล้วก็ความสูงหรือว่าความความลึกใช่ไหมครับมันจึงเป็นสามมิติทั้งหมดเลยนะครับหน้านี้เป็นสามมิติทั้งหมดเลยนะครับมาดูชื่อกันแต่ละอันกันดีกว่าว่าแต่ละอันมีชื่อว่าอะไรนะครับ อันแรกนะครับมันคือปริซึมนั่นเองนะครับ ปริซึมสามเหลี่ยมครับ อันต่อมานะครับทางขวามือนะครับทรงกลมนั่นเองนะครับทรงกลมเป็นลูกบอลนะครับ อันล่างสีชมพูคือพีระมิดนะครับ พีระมิดนะครับ อันต่อมาทรงกระบอกสีฟ้านะครับ ต่อมาก็คือกรวยนะครับ กรวยนะครับ เหมือนแก้วใส่น้ำในโรงพยาบาลเนาะหรือตามห้างสรรพสินค้าบางที่ก็จะมีนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ คือปริซึมหรือว่าลูกบาศก์นั่นเองนะครับ ลูกบาศก์จะมีลักษณะเป็นกล่องที่แบบมีความกว้าง ความยาว ความสูงเท่ากันหมด เรียกว่าลูกบาศก์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของรูปเรขาคณิต สอง มิติกับ สาม มิติ แล้วก็คุณครูแอบแถม หนึ่ง มิติเข้าไปให้นักเรียนทบทวนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ว่าจะเราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ